สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกันกับหมุกเอแล้วนะคะ กับช่องของ Mook Berry Channel ค่ะสำหรับใครที่อยากจะมีผมที่เรียบตรงยิ่งขึ้น อยากจะมีผมที่นุ่ม มีน้ำหนัก แล้วก็มีความเงา แล้วก็มีความลื่นไม่พันกันนะคะ หรือใครที่ผมแห้งเสียแต่ปลายชี้ฟู ผมไม่มีน้ำหนักเลย ผมบาง หรือว่าผมร่วง อยากจะเร่งผมให้เกิดใหม่นะคะ อยากจะแบบลดผมร่วง หรือว่าใครที่ทำสีผมเปลี่ยนสีผมบ่อยๆ แล้วผมเสียหนักมากๆ หรือว่ายืดผมมาแล้วผมช็อตอย่างนี้นะคะ ลองเปิดใจเอาเคราตินโรสไปทดลองใช้ดูค่ะ ตัวนี้เป็นเคราตินที่เข้มข้นมากๆเลยค่ะ เป็นเคราตินเกรดพรีเมียมนะคะ ส่วนผสมของเขาก็เป็นออร์แกนิกมากๆเลยค่ะ ไม่มีส่วนผสมของซิลิโคน ไม่มีส่วนผสมของพาราเบนนะคะ มั่นใจได้ว่าปลอดภัยเด็กใช้ได้นะคะ ผู้ชายใช้ได้ค่ะ ตัวนี้หมักแค่หนึ่งนาที เห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ ผมจะนุ่มขึ้นมาทันที ผมจะลื่นขึ้นมาทันที แล้วก็เรียบตรงยิ่งขึ้น แล้วก็มีความเงามากๆเลยค่ะ ผมพันกันหนักแค่ไหนนะคะ เพียงแค่เคราตินโรสเท่านั้น ผมก็ไม่พันกันค่ะทุกคน ตัวนี้นะคะใช้ได้บ่อยตามต้องการเลยค่ะ หลังจากที่สระผมเสร็จทุกครั้งก็หมักด้วยเคราตินโรสได้เลยนะคะ ใช้แทนครีมนวดผมหรือว่าทรีทเมนต์ได้เลยค่ะ ตัวนี้เขาจะมีความเข้มข้นมากกว่าครีมนวดผมแล้วก็ทรีทเมนต์นะคะ ตัวนี้เป็นอาหารของเส้นผมแบบชนิดดีเลยค่ะ ซึ่งเขาจะเป็นโปรตีนนะคะ เขาจะมีโปรตีนที่เข้าไปบำรุงแล้วก็ฟื้นฟูเส้นผมเราให้แข็งแรงนะคะ ลดการขาดลดการหลุดร่วงของเส้นผมค่ะ ลองเปิดใจสั่งไปใช้ดูนะคะ ตัวนี้ขนาด สามร้อยมิลลิลิตร ค่ะ ใช้ได้นานมากๆเลยค่ะ ใช้ได้นานเกือบสองเดือนเลยนะคะ แล้วก็เป็นกลิ่นของดอกกุหลาบที่หอมออกมาเลยค่ะ ถ้าใครที่หนังศีรษะหรือว่าเส้นผมที่มันเร็วๆ ลองเอาตัวนี้ไปทดลองใช้ดูค่ะ ตัวนี้จะช่วยลดความมันบนเส้นผมของเราได้นะคะ ซึ่งตัวนี้ค่ะใช้ดีมากๆ ลูกค้าแบบที่สั่งไปใช้นะคะ ต่างก็บอกว่าใช้ดีแล้วก็ชอบมาก แล้วก็เห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกเลยค่ะ แล้วก็ลูกค้า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ที่สั่งไปใช้แล้วสั่งซ้ำแล้วก็บอกต่อค่ะ ต้องขอบพระคุณลูกค้าทุกๆท่านมากๆเลยนะคะ ซึ่งลูกค้าน่ารักทุกๆท่านเลยค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ลองสั่งซื้อได้นะคะ การันตีว่าใช้ดีแล้วก็ต้องหลงรักแล้วก็ที่สำคัญเห็นผลแน่นอนค่ะทุกคน